กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Elife Ebiz ครับ เรากำลังสนทนาอยู่กับคุณสรัญยุวนะผู้เชี่ยวชาญ Google วันนี้เราเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ Google Plus เมื่อกี้ช่วงสองเนี่ยเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของที่เราจะสร้างแวดวงเพื่อนแต่สิ่งที่แตกต่างจาก
ครับ
Google เอ่อจาก Facebook นะฮะอยากให้คุณสรัญอธิบายนิดนิดหนึ่งว่าคุณสรัญบอกว่าเราไม่ต้องกดรับรับเป็นเพื่อนเลยอ่า
accept ทีละคนทีละคนทีละคน
นี่เข้ามาเลยครับอ่ะมันมันต่างจาก Facebook ยังไงตรงนี้
คือไอ้ไอ้ที่ต่างเนี่ยเอาเอา ง่ายๆก่อน คือบางที Facebook เนี่ยมองว่าเพื่อนเพื่อนทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปใหญ่เลยเป็นก้อนเลยใช่ไหม
เป็นก้อนใช่
ใช่แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เวลาเราเราแชร์อะไรเงี้ยก็จะรู้กันทั้งหมดเลย
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีบ้างว่าเราเคยแชร์ไหมเราเคยคลิกไปคลิกไหมว่าเออแชร์เนี่ยให้ให้เฉพาะวงนี้คนนี้
ให้เฉพาะคนนี้ อ่าฮะ
เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยนะ
ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยส่วนตัวนะครับคราวนี้ไอ้
ครับ
Google Plus เนี่ย สมมุติผมอยากจะตามคุณชิปธรรมเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปลากคุณชิปธรรมมาที่วง
วงนี้
อืม
อ่ะวงของผู้สื่อข่าว
อืม ผู้สื่อข่าว
อ่ะหรือวงของผู้ที่จะติดตามหรือผู้ร่วมงานแล้วแต่เราที่มีความสำคัญกับเขาซึ่งมันจะลักษณะว่าคุณไตรอาจจะอยู่ในส่วนของอ่ะเป็นอ่ะสมมุติว่าเรียนด้วยกัน
ครับ
ครับ
ก็จะคุณคุณชิปธรรมก็จะอยู่ในหลายๆวง
classmate
ในจะในคลาสใช่ซึ่งง่ายลากง่ายต่างกับ
อือฮึอือฮึ
Facebook ต้องมา drop down list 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 โอ้โห
เลื่อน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 
ใช่ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากมากนะครับ
ครับ
เพราะนั้นคือพอพออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคผมก็จะได้รับข่าวสารละจากคุณชิปธรรมซึ่งคุณชิปธรรมต้องแชร์เป็น
อืม
Public นะ
ครับ
นะครับแชร์เป็น Public
อืมอ่ะทีนี้กลับมาแล้วยังไงต่อเราจะสนุกกับมันยังไงเอาเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นนะครับ
ฮะก็เสร็จแล้ว
พอ
add เข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อ่าพอ add เป็นแวดวงเนี่ยสมมุติว่าอ่ะตรงเนี้ยนะครับใน stream คนที่เรา add เนี่ยนะครับคนที่เรา
อ่า
add เนี่ยคนที่เราตาม
ครับ
นะครับมันก็จะเขาก็จะอยู่ใน stream
อืม
ซึ่งแยกเป็นแวดวงตามที่เราตามที่เราตามเขาไว้เราที่เราจัดกลุ่มไว้
กลุ่มเพื่อนอ่ะอันนี้กลุ่มเรียนกลุ่มเรียน
อ่า
อันนี้กลุ่มเรียน กลุ่มเรียนนี่กลุ่มทำงานนะ
ครับ
อ่ะก็แยกเป็นเพื่อน เพื่อนทำงานเพื่อนแฟน
ก็ ใน stream นี้ก็คือรวมทั้งหมด
อ่า
แต่พอเราคลิกที่อ่ะกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวอ่ะกลุ่มกลุ่มเพื่อนก็จะกรองเฉพาะกลุ่มเพื่อนให้นะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมีคนมาตามเราอ่ะ
อืม
เอ้ยเขาจะส่งข้อความหาเรา
อืม
ก็ประมาณว่ามันก็ส่งได้นะแต่จะเราจะไม่เห็นใน stream
ครับ เขาบอกว่าไอ้นี่มันจะคล้ายๆ Twitter เหรอ
จะคล้ายๆ Twitter
มันไปคล้ายยังไงกับ Twitter
ก็คือ follow ได้เลย
Follow ได้เลย
อ่ะสมมุติถ้าเกิดเป็น Public แต่ Twitter ต่างที่ว่า Twitter ไม่สามารถที่จะส่งข้อความเฉพาะกลุ่มได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ส่งเป็นคนได้
อันนี้ส่งเป็นคนได้ส่งเป็นกลุ่มได้ไอ้
ครับ
Twitter จะมีแค่ direct message ส่งแค่คน
ครับ อ๋อ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแต่ตรงนี้เราสามารถจะส่งข้อความเป็น
รู้กันสองคน
stream ไปเอเป็นเป็นกลุ่ม
โอเค ทีนี้
เป็น circle
ถามคุณสลันที่เอาจะมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจเราได้ไง
อืม
คือ Facebook เนี่ยเขาจะมี Facebook Fanpage Facebook Group ใช่ไหมฮะ
ครับ
เจ้า Google Plus เอามาประยุกต์กับธุรกิจยังไง เมื่อกี้เราพูดถึงใช้ส่วนตัวไปแล้ว อาจจะในเชิงธุรกิจ
คือตอนนี้ Google ก็ยังไม่ได้มีหน้า Business Page
ครับ
นะครับก็เป็นการทดลองอยู่แต่ถ้าเกิดจะใช้ใน
อืม
Business จริงๆนะครับถ้าไม่โดนแบน
อืม
ก็คือกลุ่มของลูกค้าที่เป็นวงต่างๆกัน
อืม ครับ
นะครับกลุ่ม Segment ของลูกค้า
อืม
อ่า
แบ่งมาเลยแบ่งไปเลย
แบ่งไปเลย มันเหมือนอีเมลนะเราสามารถส่งไปให้เขาได้
ครับ
โดยโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมา follow เรา แต่ข้อความของเราจะถูกไปอยู่ที่ขาเข้าของเขา
ครับ อ่า โอเค ทีนี้เราจบจากบนเครื่องก่อน
ครับ
ครับ
ทีนี้มาดูบนโทรศัพท์มือถือ
อือฮึ
ซึ่งก็เหมือนทาง Facebook คล้ายๆแน่นอนครับ Facebook ก็มีบนโทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับ ทีนี้ Google Plus มีบนมือถือไหม เพราะว่าโลกของโซเชียลมีเดียหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ คือการเคลื่อนที่การ mobile ที่ทุกคนสามารถจะไปรายงานจากตรงไหนบ้างก็ได้ อ่ะ คุณสลัดเชิญ
อ่ะครับอ่านี่ตัวอย่างตรงนี้นะครับ นี่ก็คือของ
อ่ะผมดูให้ครับผมดูให้ครับ
Android นะครับซึ่งออกมาก่อน
โอ้โห
Android
เลย
อือหือ
นะครับ
Android ก็เป็นของ Google
ใช่ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาอยู่ใน iOS นะครับ ที่เป็นของ iPhone
อ่า ของ iPhone
นะครับซึ่งในอ่าแล้วหลังจากตรงนี้ก็จะเป็นของ
ครับผม
iPad นะครับ iPad ซึ่งเป็น
iPad ก็มี
เว็บนะครับ web base ที่เป็น mobile
อ่า เดี๋ยวผมลงเลย ลงติดตั้งเลย เขาใช้ keyword อะไรนะ Google บวก
ต้องต้องใช้ Account ของอเมริกาถึงจะลงได้ครับ
โอ้โห
มีไหมครับ
อ่าโอเค ไม่มี อันนี้ไทยๆ อ่าเชิญเชิญอ่ะไปดูความสามารถของเขา
ก็จะแยกหน้าตานะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าชัดกว่านะครับจะแยกเป็น
อือฮึ
Home นะครับ ก็คือ Stream นะครับในส่วนของที่จะเหมือนกระดาน
ครับ
wall ของ Facebook นะครับ
อืมอืม ครับ
Photo นะครับ ก็คือรูปที่เพื่อนๆเราแชร์นะครับ
ครับ
Circle นะครับ นี่ก็คือการจัดกลุ่มเพื่อนนะครับการดูว่าออกตาย
อืม
เดี๋ยวรู้หมดนะครับ
<laughs>
ความลับเยอะความลับเยอะ
นะครับความลับในกลุ่มคาราเต้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่ากลุ่มนี้มีกลุ่มมีใครบ้างนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
Circle นะครับ แล้วก็ Huddle Huddle นะครับ
Huddle คืออะไร Huddle
Huddle ก็คือการแชทเป็นกลุ่ม
อ๋อ
บนมือถือ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งรู้สึกจะ Facebook จะไม่มี
ครับ
นะครับ คุณแชทเป็นกลุ่มได้ แล้วก็ในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับเห็นโปรไฟล์ของเรา ก็เหมือนหน้าโปรไฟล์ หน้า wall ของหน้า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 ของเราเนี่ยใน Facebook นะครับมี
ในเฟซบุ๊ก นะบอ ครับ
photo ของเรา
อือฮึ
ครับ อ่า
แล้วก็ส่วนของการเตือน
สรุปก็คือใช้บน บน mobile ก็ได้
ก็ก็เหมือนกันเออก็คือเป็น mobile บน Facebook
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆ ทีนี้มาดูว่าจริงๆแล้วคือผมคิดว่าเอ่อเฟซเอ่อคนไทยเนี่ยใช้ Google กันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มีบริการต่างๆมี YouTube มีอะไรกัน
อือฮึ
Google Video
Google Place
Google Place Map บน Google Google Earth Blogger
Blogger
อืม
เยอะมาก
ทีนี้มันมันจะเอามาทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ย YouTube เนี่ยเอามารวมกับทาง
Google Plus
Google Plus ยังไงบ้าง
อ่ะจริงๆมันเรายังพูดมันจะมีอันหนึ่ง
อ่าเชิญ
คุณชิปทำใช้ Google Alert ไหม
ใช้ Google Alert อ่าต้องถามว่า Google Alert คืออะไร
ตืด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  ตืดงี้เหรอ
เป็นการติดตามข่าว
อ่า
อืม
ข่าวสาร อันนี้ไว้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่อง Google Alert Alert ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่าแต่วันนี้ฟังไว้ก่อน
อ่า คุณไทยคุณใช้ Gmail ใช่ไหม
ใช้
อ่าใช้ Google Alert
ครับ
แล้วก็เวลา search อะ search ใช้อะไร
search ก็ต้อง Google อ่า
เอาแค่สามอย่างเนี่ยนะ
Google News ด้วยติดตามข่าว
อ่า Google News
จาก Google
อ่าคราวนี้เนี่ย Google Alert อยู่ในนี้ละ Spark
อ้าว
อ๋อ Spark Spark อยู่
เปลี่ยนชื่อเป็น Spark
ก็คือมันจะเป็นสิ่งที่เราสนใจตาม keyword
อื
ก็คือ Google Alert
อืม
ม
นั่นเอง
ตาม keyword นั้นๆเลย
ใช่
คือ search ไปเลย
มัน อย่างอย่างคุณชิปทำยังไม่มี Spark นะครับ
อ่า
ครับ
จะทำไงให้มี
อ่ะ
อ๋อตัวนี้ยังไม่มีนะครับ
รอสักก็คือเหมือน Google Alert เนี่ยมาละ
อ่ามาละอ๋อโอ้นี่นี่ความรู้ใหม่ท่านผู้ชมฮะ
ให้กดไปที่ตรง
Spark
ก็คือเราหา
อ่าฮะ
keyword อ่ะสมมุติสนใจอะไร
อ่าสนใจผมสนใจผมสอนหนังสือเรื่อง Social Media for พี อาร์ การประชาสัมพันธ์ผ่าน Social Media ก็ใส่ Social Media
ครับ
for Public Relation ภาษาไทยได้ไหม
ได้ครับ ก็คือมันก็คือ Search Engine ตัวหนึ่งนี่เอง
อ่าสมมติค้น
ก็คืออ่าฮะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเพิ่มความสนใจนะ
ก็กดเพิ่ม
อ่าเรื่องการประชาสัมพันธ์อ่ะ
ครับ ภาษาไทย อ่ะ ลองดู
เอาการโอเคค้นเพิ่มความสนใจกดปึ๊กอ่าโอเค
ครับ ครับ ตรงเนี้ยนะครับก็ ก็จะมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับ keyword นี้ ส่งมาให้เราตลอดซึ่งเราสามารถกดแบ่งปันได้ด้วย
โอ้โห ครับแต่ว่า Google Plus อ่าสมมุติเอา Google Plus เลยตรงๆ
ครับ
Google บวกอือหือเพราะฉะนั้นผมเข้าใจแล้วก็คือ Google พยายามทำทุกอย่างที่เป็นความสนใจของคนมารวมอยู่ในหน้าเดียวกัน
ครับ
ครับผมโอ้โหเยี่ยม
เพราะคือคือตอนเนี้ยนี่แค่คือ Google เขา product เยอะมากเลย
ครับครับอืม
นะยังมี Google Doc
อ่า
Google Calendar ที่
อืม
อ่า
ยังไม่ได้เอามาใส่
Google Google Apps
นะ Google News Blogger Feedburner YouTube
ครับ
Voice Talk
อ่า
ถ้าทุกอย่างมา รวมกันในนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Google Site Google AdWords
มันเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมาก
Google Analytics
Google Analytics
อ่า
มี Google AdSense Google AdWords
นี่ฮะถ้าผู้ชมลองดูว่า product ของ Google มีอะไรบ้าง เข้าไปใน Google อ่ะนะฮะ แล้วก็จะดูข้างบนอ่ะ Google รูปภาพใช่ไหม มี Image มีวิดีโอ มี Map มี News มี Gmail เขามี Finance มีแปลด้วย มี Google Book หนังสือ
ใช่ครับ
Scholar เป็นงานวิชาการมี YouTube Calendar Photo
ครอบ ครอบ ครอบคลุมครอบคลุมจักรวาลแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คือเขากำลังตอนนี้อย่างอยู่ในช่วงทดลองยี่สิบล้านคนเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะต้องค่อยๆดูเอาเอาข้อมูลที่ที่ได้เนี่ยไปวิเคราะห์ไปอะไรในคนที่ทดลองเนี่ยว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาใช้อย่างเช่นการโฆษณาตอนนี้
อืม
Google ยังไม่มีโฆษณาเห็นไหม Google Plus เหมือน
ครับ
Facebook อะตอนแรกให้ใช้มหาวิทยาลัยใช้ฟรีไปก่อน
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
พอมีโฆษณาปุ๊บเนี่ยตรงเขาก็จะต้องมาดูว่าเออเขาจะเอาโฆษณายังไงไม่ให้รบกวนเรา
ครับ
อืมไม่ให้เกิดความรำคาญ
เพราะตอนนี้คือ อ่ะใช่
สำคัญมากเลยสำคัญมาก
คือ Facebook เนี่ยไม่ว่าเราจะ report spam ไปกี่ร้อยครั้ง
ครับ อืม
อ่า
มันก็จะขึ้น
เออ
ครับ
จริง
ใช่ไหมแต่ Google เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นทำ Gmail มาก่อนทำ Search Engine มาก่อนเพราะนั้นเขาจะรู้ว่าตัวไหนเป็นไวรัสเป็นสแปม
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่า Engine เขาเหนือกว่าในการกรองสแปมผมมองว่าต่อไปถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับสแปมน่าจะน้อยกว่า
ครับ ครับ มีคำถามถามว่าแล้วเราควรจะใช้แยกไปใช้ Google Plus หรือว่าเราใช้
หรือทั้งสองอย่าง
สองอย่างเลยเออ
คือคือตอนนี้จุดจุด Google เนี่ยคนที่ใช้เนี่ยคนเป็นคนที่อยากลอง
อ่าถูก
ของใหม่ของใหม่มาแรง
เท่านั้นเอง อ่าเพราะนั้นอยู่ในช่วงช่วงคนที่อยากลองแล้วก็เป็นแบบอ่ายังไงอ่ะคือเอานี้แต่ว่า
ทันสมัย ครับ
Facebook เนี่ยมหาวิทยาลัยก็ใช้
ครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยผมก็ใช้
อืม
อืม
ใช่ไหมแบรนด์หลายแบรนด์ก็ลงมาตรงนี้เยอะละเพื่อนกลุ่มเพื่อนสมาคมเพื่อนโอ้โหคือคนอยู่ตั้งเป็นสิบล้านคน
อืม
เพราะนั้นจริงๆมันไม่ตายง่ายๆหรอกนะครับเราก็ต้องใช้มันมันก็จะมีอะไรรบกวนตาบ้างเราก็ต้องทนใช้ไปก่อน
ครับ
แต่ไม่ต้องทนใช้นะผมว่ามองว่า Facebook นี่คือดีนะเพราะมันทำให้เพื่อนเก่าบางคนผมรู้จักคนใหม่ๆก็จากตรงเนี้ย
ครับ ถูกถูก คือเราใช้ทั้งสองอย่างอะนะ
ใช่
มีหลายสายการบิน มีนกแอร์ มีแอร์เอเชีย โอเรียนไทยการบินไทย
ใช่
อันไหนนั่งได้เราก็นั่ง
ทุกสายการบินก็มีความแตกต่างอยู่ในนั้นมี
ใช่มีความแตก
อ่า
จุดเด่นจุดเด่นจุดแข็ง
ต่างคือจุดจุดจุดแข็งจุดอ่อนเขามี
ครับ
แล้วก็ยังไม่ใช่ที่จะทดแทนกันได้
อ่า
แต่เมื่อไหร่ที่ Google สามารถที่จะทดแทนกันได้มีคนเท่ากันเมื่อนั้น Facebook อ่ะควรจะต้องปรับอ่ะ
อืม
ครับ
ไม่งั้นก็อาจจะตายเหมือนไฮไฟ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
ใช่
อืม
อืม
ครับถ้าเกิดมันแทนกันได้ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็สามารถ move จาก Facebook มา Google ได้มีการมีฟังก์ชันอะไร
อ่า ก็ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านใช้ Google Plus ก็อย่าอย่าลืม add รายการ add คุณหนุ่ยนะฮะ
ครับ
add ผมอาชีพธรรม
ติดตามผมได้
หรือว่า add คุณคุณกิติชัยคุณซีนะครับ เอาละฝากแง่คิดเกี่ยวกับ Google Plus สักหนึ่งนาที ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้กระตุ้นหน่อยว่าทำไมเราจะต้องเข้ามาเรียนรู้เข้ามาใช้ครับ
คือคือจริงๆเนี่ยไม่ต้องมี Google Plus นะครับผมเคยอยากจะบอกทุกคนว่าเออสมัคร Gmail เหอะ
อ่า
มี เอส เอ็ม เอส ฟรี
อ่า
ระบบกรองสแปมดีมาก
อ่า
อืม
มีระบบ Calendar มีระบบ Document คือมันมีแค่นี้มันก็มีหมดอยู่แล้ว
อืม
นี่ยังไม่ยังไม่ลง Google Plus นะแค่แค่
ใช่แค่ตรงเนี้ย
ระบบเดิมๆของเขานี่แหละ
ระบบ Contact เนี่ยสามารถที่จะ backup ไว้ใน Gmail ได้
อ่าในโทรศัพท์มือถือที่เราใช้
ในโทรศัพท์มือ
เดี๋ยวนะ
อ่า
ถือ
ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีในมือถือนี่แหละ
ใช่
คือถ้าวันดีคืนดีเครื่องหายปกติแล้ว
ดึงกลับมาจาก Gmail ได้
เพราะเราไปไปเก็บไว้ใน
โอ้
Gmail แล้ว
โอ้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังขอเจาะลึกเรื่องนี้หน่อย
ใช่
เพราะผมว่าบางคนยังไม่รู้นะ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะถ้าหายปุ๊บจบเลยนะ
คือ
จบข่าวเลยนะ
คือคือหลายเรื่องอ่ะ แค่ Gmail ก็ดีแล้ว
อืม
คราวนี้ ถ้าทุกคนมี Gmail เนี่ย คุณควรจะมี
ครับ
Google Plus แต่หลายคนที่ขอ invite Google Plus ผมไม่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 สมัคร Gmail ซึ่งมันก็ได้
อ่า
ซึ่งมันก็สมัครได้เหมือนกัน แต่มันก็ยุ่งยากขั้นไปนิดนึง แต่โหผมขอใช้ Gmail เถอะครับ เพราะฉะนั้นคือ
อืม
Google Plus เนี่ยมีให้ทุกอย่างอะตอนนี้จะมี YouTube มีอะไร
อรรถประโยชน์มาก
อ่าเพราะฉะนั้นลองก่อนนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึง มันอาจจะไม่ขัดใจเออมันจะไม่เหมือนกับที่เราเคยใช้
ๆ ครับ
แต่พอใช้เราจะชอบนะ
อืมอืมอืม
ครับ
ประมาณนี้
ก็ ชีวิตก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราต้องบางทีเราต้องขอบคุณเทคโนโลยีท่าน
ครับ
ผู้ชมฮะการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ทำให้เกิดธุรกิจอะไรหลายอย่างบนนั้น ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ย
อืม
ค่อยๆคิดเฮ้ย เรากระโจนเข้ามาใน Google Plus เราเอาธุรกิจเรามาโปรโมทก่อนคนที่ประสบความสำเร็จที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ดังๆทุกวันนี้นะเพราะเขามาเริ่มก่อน ใน Facebook หรือว่าใน Twitter อะไรก็ตามนะ Google Plus เริ่มขึ้นแล้วก็เป็นโอกาส ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณสลันมากที่มา ให้เกียรติกับรายการวันนี้และที่สำคัญอย่าลืม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูเกิลโซเชียลพลัส ซึ่งท่านผู้ชมสามารถจะเข้ามาขออินไว้จากนี้ได้วันนี้ขอบคุณคุณสลันมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วลาท่านผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ